จำใจขนของย้ายออกเรือนหอปิ่น เก็จมณี จำใจขนของออกบ่นคิดถึงบ้าน ปิ่น เก็จมณี จำใจขนของออกบ่นคิดถึงบ้าน จำใจขนของย้ายออกเรือนหอ แม้จะยังไม่คำตอบที่ชัดเจนสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว วัฒนศิลป์หลังมีภาพปิ่น เก็จมณีเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิมของตัวเองพิชัยรณรงค์สงคราม รวมทั้งยังมีการ unfollow Instagram ของเจ เจตริน ซึ่งฝ่ายชายก็ unfollow ด้วยเช่นกันล่าสุดใน ไอ จี Story ส่วนตัวของปิ่น เก็จมณีได้โพสต์ภาพจากมุมต่างๆในบ้านพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Missing Home ก่อนจะโพสต์อีกภาพเป็นรูปห้องนอนระบุข้อความว่า Missing my room และใส่อีโมจิหน้าเศร้า เชื่อว่าเพื่อนพ้องและแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวต้องส่งกำลังใจให้คุณแม่ปิ่นอย่างล้นหลามแน่นอน แม้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องหย่าหรือไม่หย่าเหตุทั้งเจ เจตริน ปิ่น เก็จมณี วัฒนศิลป์ยังไม่ออกมาเคลียร์ให้ชัด ถึงแม้ว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่าง unfollow ไอ จี กันไปแล้ว ด้านปิ่นโพสต์คิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนส่วนเจก็โพสต์คิวงานทำมาหากินกันต่อไป แต่ล่าสุดดูเหมือนแม่ปิ่นจะมีเรื่องราวให้ยิ้มได้ หลังจากลูกๆทั้งสามคนทั้งเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรได้กลับมาเมืองไทย สู่อ้อมกอดของแม่ครบทั้งสามคน เรียกว่าแม่ปิ่นไม่เหงาแล้วเจ เจตริน เคลื่อนไหวแล้วท่ามกลางข่าวลือหย่าปิ่น เก็จมณีบอกสองคนเรียนจบอังกฤษแล้วเหลืออีกหนึ่งคน หายใจลึกๆแล้วโดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หลังถูกโยงว่าเป็นคู่รักดารา ในข่าวว่าหย่าร้างกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวสำหรับคู่ของเจ เจตรินและปิ่น เก็จมณีโดยหลังจากเริ่มมีข่าวก็มีทั้งภาพพวงหรีดที่ปิ่นกลับไปใช้นามสกุลเดิม พิชัยรณรงค์สงคราม และพบว่าทั้งเจปิ่น unfollow Instagram ท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆล่าสุดเจ เจตรินได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพตารางคอนเสิร์ตที่จะขึ้นในเดือนเมษายนพร้อมข้อความระบุว่าสองคนเรียนจบอังกฤษแล้วเหลืออีกหนึ่งคนหายใจลึกๆแล้วโดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจากนั้นมีคอมเมนต์มากมายเช่นเป็น เอฟ ซี พี่เจและก็รักครอบครัวพี่เจทุกคนวันนี้เลื่อน TikTok เจอแต่ข่าวพี่เจไม่อยากให้เป็นจริง ยิ่งติดตามเวลาคุณปิ่นไปออกรายการยิ่งอินและหลงรักไปไม่รู้ตัว